ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม วันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดสอง เจาะสองสี่ สองเจ็ด สองแปด เน้น สองห้า และ สองหก ชุดจับวิน ห้าหก สองห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ